ผมอยากจะรู้ว่าณวันนี้เลยครับเรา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 ข้ามมาณวันนี้เลยถ้าเป็นฤาษีที่สร้างโดยพ่อเทียมอะครับ จะต้องมีวิธีการยังไงมีมวลสารอะไรยังไง
ของผมนี่นะครับผม
ครับ
ผมกล้าสาบานพูดได้ต่อหน้าครูบาอาจารย์
ครับ
ดินเจ็ดป่าช้าต้องเจ็ดป่าช้าจริง
อืมเอาละมีหนึ่งดินเจ็ดป่าช้า
ๆนี่นะ
ครับผม
แล้วอย่างเมียพวก ดินโปร่งนี่
ดินโป่ง
ลูกศิษย์นี่เขาทำงานอยู่เขาใหญ่
ครับ อืม
อ่า
ครับครับ
ผมบอกเอาเอาขอหน่อย
ครับ
เฉพาะเขาใหญ่เลยข้างศาลเลยไปขุดจนชาวบ้านเขาอุ้ยมึงจะมาขุดไม่ได้ชนะ
อ้าว
ตายไปเยอะนะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ผมก็สอนเขาบอกเวลาจะขุด จะขอให้ทำยังไง
มีวิธีการไปเอา
เราสอนเขา
อ่า อ่าครับครับ
ให้ไปพียังไงทำยังไง
ครับ
เอาดินมาเรียกดินโป่ง
ครับ ครับผม
ดินโป่งที่พวกสัตว์เขาจะกิน
เข้าใจครับอ่าที่สัตว์กิน
อ่าใช่ไหม
เขาว่ากันว่าพ่อผมถามนิดนึงนะครับเขาว่ากันว่าดินโป่งเนี่ยนอกจากเป็นดินที่เป็นอาหารของสัตว์แล้วเนี่ย
ใช่
ยังเป็นยังเป็นถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าคือเวลาใครเข้าป่าเข้าเขาไปอยู่กับดินโป่งก็จะแบบป้องกันพูดผีปีศาจใช่ไหมครับ
มันมันคือใช่ มันป้องกันนะมันป้องกันได้
อ๋อ
เข้าใจไหมครับ
ครับครับครับ
อ่าแล้วเสร็จได้ก็มีส่วนผสมเขาเรียกไคลเสมา
ใครเสมา
เพราะบอกพูดให้เพราะหน่อยก็คือขี้ตะไคร่
อ๋อ
ตะขี้ตะไคร่เสมาแต่ก็เรียกไคลเสมา
ครับ ที่ขึ้นตามเสมาที่อยู่รอบโบสถ์ต่างๆอ่า
เห็นไหมแต่แบบ